สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์ Animal Space นะคะ อยู่
พุทธมณฑลสาย 2 นะคะ
เอาเจ้านกน้อยนะคะ พอพัดตัวนี้นะคะ มารักษามาหาคุณหมอนะคะ ก็ได้ต่อสู้กับตัวเมียนะคะ กัดที่เท้านะคะ ได้รับอาการบาดเจ็บนะคะ ก็ห้ามเลือดนะคะ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นมาแล้วนะคะ จนถึงประมาณทุ่มครึ่งนะคะ เลือดที่ขานะคะ ก็ยังไม่หยุดไหลนะคะ ก็เลยนะคะ พานกตัวนี้นะคะ พอพัสนะคะ ชื่อว่าโซดานะคะ มาหาคุณหมอนะคะ ที่อันนี้นะคะ ก็จะซึมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเลือดไหลก็หลายชั่วโมงแล้วนะคะ พยายามห้ามเลือดนะคะ เลือดก็ยังไม่หยุดไหลเลยนะคะ เมื่อมาถึงโรงพยาบาลนะคะ คุณพยาบาลหน้าเคาน์เตอร์นะคะ ก็รับตัวน้องนะคะ เข้าไปในห้องเลยนะคะ ไปทำการห้ามเลือดให้ก่อนนะคะ ระหว่างที่รอคุณหมอเรียกนะคะ มาชมบรรยากาศภายในโรงพยาบาลสัตว์แห่งนี้นะคะ สะอาดสะอ้านมากค่ะ มีห้องตรวจเยอะมากๆนะคะ นี่ลูกสาวนะคะ ก็พกอาหารมาให้นกด้วยนะคะ เผื่อจะหิวนะคะ แล้วก็ระหว่างรอคุณหมอนะคะ ก็จะมีน้ำตู้กดน้ำนะคะ นางอยากกินน้ำเปล่าค่ะ แต่กดออกมาได้น้ำอัดลม2กระป๋องนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อาหารของนกของกระต่ายของสุนัขนะคะ ก็มีจำหน่ายอยู่มุมนี้นะคะ อันนี้หน้าเคาน์เตอร์โรงพยาบาลนะคะ ก็จะน่ารักมากเลย อันนี้นะคะก็ได้พบคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอก็ได้ทำการทำแผลที่เท้านะคะ แล้วก็จ่ายยากลับบ้านมาให้ อันนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ก็มียาแก้ปวดนะคะ คุณหมอก็ไม่ได้ให้ยาฆ่าเชื้อแต่อย่างใดนะคะ คุณหมอบอกว่าให้ทานยาประมาณสักวัน2วันนะคะ ก็พอนะคะ อันนี้นะคะวันรุ่งขึ้นนะคะ นางก็จะดีขึ้นแล้วนะคะ อาการโดยรวมดีขึ้น คุณหมอพันเทปให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาป้อนยาน้องแล้วนะคะ ก็ให้สลิงมา1อันนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำการป้อนยานะคะ นางก็ยังเพลียๆอยู่นะคะ นางเชื่องนะคะ นางบินได้ อันนี้ดูดสลิงมา 0.3 แล้วนะคะ ก็ยิงเข้าไปที่ปากเลยนะคะ ป้อนเข้าไปนะคะ นางก็ตอนนี้ไม่ค่อยอยากจะบินสูงเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าขาเขาหน่วงๆ มันหนักนะคะ แต่บินได้อยู่นะคะ น้องค่อนข้างที่จะเชื่องนะคะ สามารถจับเล่นได้นะคะ ไม่ดุนะคะ น้องไม่ดุนะคะ เพราะว่าที่นี่จะเลี้ยงเชื่องมากนะคะ ก็ทำให้นางผ่อนคลายนะคะ ตอนนี้ก็จับแยกออกมากับตัวเมียนะคะ เพราะว่าไม่ให้อยู่รวมกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต่อสู้กันอีกนะคะ ปกติแล้วเขาก็อยู่คู่กับตัวเมียมา ก็นานแล้วนะคะ 2 ปีนะคะ ตัวเมียก็ให้ลูกมานี่หลายคอกมากๆนะคะ ลูกทีก็ 7-8 ตัวนะคะ รักกันดีนะคะ แต่ไม่รู้วันที่เกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นนะคะ พอดีไม่อยู่บ้านนะคะ ออกไปข้างนอก กลับเข้าบ้านมาอีกทีหนึ่งก็ประมาณ 4 โมงครึ่งเกือบ 5 โมงนะคะ พอดีลูกก็มาเจอว่านกนะคะ หน้าเปอะเลือดไปหมดเลยนะคะ ทีแรกก็ตกใจมากนะคะว่าโดนกัดที่หน้าด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตรวจสอบแล้วนะคะ คุณหมอแหวกดูแล้วนะคะ ที่หน้านะคะ ไม่มีรอยจิกแต่อย่างใดนะคะ จะเป็นเพราะว่าเท้าเขาอะค่ะ มีเลือดไหลค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็เอามาแปะที่หน้าของเขานะคะ ทำให้หน้าเนี่ยมีรอยเลือดเยอะมากนะคะ อันนี้คือ เอาน้ำเกลือล้างที่หน้าไปแล้วนะคะ เลือดก็เลยจาง แต่ตอนที่กลับมาถึงบ้านใหม่ๆอะค่ะ ลืมถ่ายรูปไว้นะคะ มัวแต่ตกใจอยู่ เลือดนี่เต็มแดงเถือกไปที่หน้าเลยนะคะ ก็ปรากฏว่าหน้าไม่มีบาดแผลนะคะ ก็จะมีแผลที่เท้าอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เลือดก็หยุดไหลแล้ว คุณหมอก็แค่แปะสกอตเทปนะคะ ห้ามเลือดไว้ไม่ให้นกเข้าไปกัดเพิ่มนะคะ นางก็สดชื่นแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็ป้อนใบกะเพราให้เขานะคะ นกที่บ้านนะคะ ก็มีประมาณ 10 กว่ากรงเนาะ ก็จะให้กินช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะให้กินใบกะเพรานะคะ อันนี้ใบกะเพราที่เราปลูกเองนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไม่มีสารเคมีแต่อย่างใดนะคะ ปลูกไว้ให้สำหรับนก พอพัดกินโดยเฉพาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราแดงหรือกะเพราไม่แดงนะคะ นกก็จะกินได้หมดนะคะ แล้วก็เขาจะชอบกินดอกกะเพรา มากๆเลยนะคะ ดอกกะเพราเนี่ยเป็นอะไรที่นกเขาชอบแทะนะคะ ส่วนใบนะคะ ใบเขาก็กินอยู่นะคะ แต่ว่ากินน้อยกว่าดอกนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะจิกกินดอกใบกะเพรา เขาก็อารมณ์ดีแล้วนะคะ ไม่คิดว่าจะปวดแล้วอะค่ะ เพราะว่าน้องก็ทานยาแก้ปวดไปแล้ว ยาแก้ปวดก็ทานแค่วันละครั้งนะคะ มื้อเช้านะคะ อันนี้ก็คือมื้อแรกนะคะที่ป้อนไปนะคะ ก็เก็บภาพ น้องมาให้ดูนะคะ แต่ตอนที่เขาโดนกัด ตอนแรกอะถ่ายไม่ทันนะคะ มันมัวแต่ตกใจอยู่นะคะ เลือดนี่เต็มหน้าเลยนะคะ แล้วก็รีบเอาน้ำเกลือล้างนะคะ แล้วก็นั่งห้ามเลือดอะค่ะ ก็เอา สเปรย์นะคะ สเปรย์ที่เขาฉีดนะคะ ห้ามเลือดนะคะ ก็ฉีดไปที่เท้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปสเปรย์ให้ดูนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ ฉีดไปที่เท้า ปกติแล้วเนี่ย ฉีดแล้วก็จะหยุดไหลนะคะ ตัวอื่นที่เคยโดนกัดมาเนี่ยก็จะหยุดไหลนะคะ แต่ตัวเนี้ยไม่หยุดไหลนะคะ ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะคะ มันนิ้วมันห้อยๆด้วย ก็ไม่รู้ว่าไปโดนเส้นเลือดใหญ่หรือเปล่านะคะ เราพยายามห้ามเลือดกดเลือดนะคะ ตลอดเวลานะคะ เอาสำลีเนี่ยกดที่เลือดที่เขาเป็นแผลนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเกลือนะคะ ใส่เบตาดีน แล้วก็นั่งกดเป็นชั่วโมงเลยค่ะ เลือดก็ไม่หยุดไหลนะคะ ก็เลยจะต้องไปหาหมอ แต่ประสบการณ์ที่บ้านเนี่ย นกเขาก็บางครั้งเขาก็จะทะเลาะกันหลุดออกมาจากกรง เขาก็จะบินเหนือกรงอะค่ะ ก็จะโดนกัดนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยที่แรกหรือก็จะเป็นเวอะซะแล้วนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นแค่เลือดที่เท้ามาถูกใบหน้าเท่านั้นเอง อันนี้หมอก็ทำแผลที่เท้าให้ อีกข้างหนึ่งหล่อเชียวเห็นไหมคะ อันนี้พอพัดนะคะ สีไดรูทเทอร์คอยซ์นะคะ ก็สีก็จะเข้มนะคะ จะเข้มมาก อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ ที่ได้น้องมานะคะ 2 ปีแล้ว อันนี้หายดีแล้วนะคะ อันนี้ถ่ายวันนี้เองนะคะ หายที่เรียบร้อยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ